ฉันหาอะไรเกี่ยวกับฟีฟ่าเป็นอนันต์ในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
เป็นอนันต์ อืม ซีฟ้า เปรมอนันต์
โอเค ฉันพบข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับอ้อเอกสีฟ้า
เอกสีฟ้าบ้าหรือเปล่า สีฟ้า เปรมอนันต์
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับซีซ่าเตรียมอนันต์ในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
ฟรีฟ้า
ฉันพบข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับฟรีฟ่าว่า
ฟรีไว้มันเป็นฟรีฟรีทำไมชื่อ
ขอโทษด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
ยังไม่ได้พูดเลย ฟรีฟ้า เปรมอนันต์
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับฟีฟ่าเปรมอนันต์ในเว็บไซต์ไม่เจอสัก
ถูกแล้วเว้ย
ไม่น่าเป็นไปได้
เออ เอางั้นเหรอ อืมเดม you know สีฟ้าเปรมอนันต์ เป็นภาษาอังกฤษมั่งมาพูดภาษาอังกฤษมั่งเออ
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับอ้อมดำ ยูโร สีฟ้าเตรียมอานันต์ในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
ยูโร ยูโร ให้ให้หาปุนโน่อะฟ้า รู้จัก ไว้ไว้เลิฟซิกไหม
ฉันพบ
ไว้เลิฟซิกไว้เลิฟซิก
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับไว้เลิฟซิกไว้แล้วสิในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
อ๋อ ไว้โว ไว้โว
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับไวโฮวีโบในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
ขี้เกียจแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกครั้งเดียว ปุนโน่
ขอโทษด้วย
ปุนโน่
ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับปูนาโนว่า
ปุนนาโน่ อ่ะ ซิริเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ เธอจากไปแล้ว
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ยังไง เธอจากไปแล้ว
โอเค ฉันพบข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับเธอจากไป
พูดตั้งยาวมาแค่ ฝันดีนะซีริ ให้สิริร้องเพลงเหรอ ได้ได้ อ้าวคิดนานเลยสิริค้างเลย สิริร้องเพลงให้ฟังหน่อย
วโรดม คุณก็รู้นี่นาว่าฉันร้องเพลงไม่เป็น
ร้องเพลงช้าง
วโรดม คุณก็รู้นี่นาว่าฉันร้องเพลงไม่เป็น
สิริ เต้นให้ดีหน่อยเต้นให้ดูหน่อย <laughs> พูดผิด
คุณกำลังหาสถานที่แบบไหน ชมรมเต้น หรือโรงเรียนสอนเต้น ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
อ้าว สิริหวยออกวันไหน
รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
อ๋อ สิริเคยเห็นผีไหม
ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับสิริ เคยเห็นผีไหม ว่า
เออ สิริไหวไหม
ฉันพบข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับสิริไหวไหม
เออ มึงไปไกลๆปะ แม่ง กาคุยไม่รู้เรื่องค้นหาข้อมูลนั่นแหละงวีแล้วร้องเพลงดีกว่าวู้